นี่ผมเจออะไรกันเนี่ย กราบสวัสดีทุกๆคนกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเดินมาได้หลายชั่วโมงแล้ว ก็เหนื่อยนะครับ เดินมาเนี่ย เหมือนว่าร่างที่เดินอยู่เนี่ย มันไม่ยอมหยุดเดินนะครับ มันก็เดินไปเรื่อยๆผมเนี่ยก็เริ่มจะท้อแล้วแต่ว่า ความอยากรู้อยากเห็นนะครับ ทำไมผมเนี่ยต้องเดินต่อ เราเนี่ยจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะหยุดนะครับ ลองดูเลยว่า ใครเนี่ยจะจะเหนื่อยก่อนกันนะครับ เพราะว่าผมก็เดินป่ามานานเนี่ย ผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ผมเนี่ยก็ยังคงเดินตาม อยู่ ถึงแม้ว่า ร่างที่เดินอยู่เนี่ยจะไม่คุยอะไรกับผมเลย หรือว่า จะไม่สนใจอะไรผม ผมก็ต้อง เดินตามไปก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูกันข้างหน้าเลยนะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะว่า จะถึงเมื่อไหร่หรือตอนไหน ครับก็ยังคงเดินตามเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะ ว่า เขาเนี่ย ข้างในเนี่ยเป็นร่างอะไรกันแน่ ทั้งจะพยายามคุยเนี่ย ก็ไม่ไม่ไม่ได้ผลอะไร ตอนนี้เนี่ย ที่ผมกล้ามาเข้าใกล้ก็เพราะว่า เหมือนว่าจะไม่มีอันตรายนะครับ แต่ถ้าหากว่า ไปถึงคนที่ควบคุมเนี่ย อาจจะมีอันตรายกับผมได้ เฮ้ย ไอ้ศพมึงจะเดินไปหลังร่างมึงเนี่ยมึงจะเดินไปถึงไหนวะ มึงจะเดินไปถึง มึงจะเดินข้ามประเทศไปเลยหรือ กูเดินกับมึงเนี่ย สองชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย มึงเนี่ยไม่คิดจะพักเลยเหรอ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะ ไม่คิดหยุดนะครับ เพราะว่าผมไม่จับมันเนี่ย แรงมันเนี่ยยิ่งกว่ามีอีกนะครับ แรงช้างมาก เดินแบบว่าไม่มีหยุดเลย เราทำอะไรก็ไม่ได้ มันเนี่ยแทบจะลากผมไปได้เลยนะ เอางี้ เพื่อว่าทุกคนไม่เชื่อ ผมจะเอาไม้โยนหลังมันดูนะ ว่ามันเนี่ย จะมาด่าอะไรผมหรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อน นี่นะครับ ผมจะโยนไม่แรงนะครับ จะแค่ ลองโยนมันก็ว่า สะกิดนะครับ ไม่โดน พอดีกว่าเราไม่โยนเขาดีกว่า เพราะว่า เขาเนี่ย ก็ไม่ได้มี อ่า ไม่ได้คิดที่จะ ทำอะไรเรา แค่ผมเดินตามเนี่ย เขาคงจะอึดอัดแย่แล้ว หรือว่าผมจะพอแค่นี้ เขาเนี่ยเดินไม่หยุดเลยนะครับ ถ้าผมเดินตามต่อเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ากี่วันหรือว่า ตอนไหนเนี่ยผมจะได้ พักหรือว่า เขาเนี่ยจะหยุดเดิน เพราะว่าร่างนี้เนี่ยผมไม่เคยเจอนะครับ ไอ้ร่างคอนหน้านี้เนี่ยเป็นร่างของ อ่า คนที่อายุไม่ น่าจะสิบถึงสิบสองแต่อันนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเกิน ยี่สิบไปแล้ว เพราะว่าร่างเนี่ยเป็นร่างที่คนตัวใหญ่นะครับ ผมขอนั่งพักก่อนนะ ผมเดินมานานเนี่ยผมเหนื่อยแล้ว ปล่อยให้เขาเนี่ย ได้เดินดีกว่า เดี๋ยวผม ถ้าเกิดว่า เป็นยังไงเนี่ยผมอาจจะตามไปดูอีกรอบนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ย ผมจะเลิกเลยไม่ตามแล้ว ครับ ผมเดินมาหลายชั่วโมงเนี่ย รองเท้าผมเนี่ยได้ขาดไปแล้ว เป็นรองเท้าที่ได้มาจาก กินนะครับ เขาเนี่ย ให้อะไรหลายอย่างกับผมมาก ตอนนี้เนี่ยรองเท้าขาดไปแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยเดินมานานเนี่ย ผมก็รีบเดินด้วย มันได้ไปเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่างนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเหมือนเด็ก เด็กหัวเราะหรือว่าเด็กกรีดอะไรไม่รู้ ฟังไม่ค่อยชัดนะครับ แย่จริงๆเลย ผมจะลองทำยังไงดีเนี่ย ผมจะกลับหรือว่าจะตามไปต่อดี ผมไม่ตามไปเนี่ย ผมเนี่ย คิดที่จะตัดใจในการตามไปแล้วนะครับ แต่ว่า เกิด ความอึดอัดใจนะครับว่า อย่างนี้นะครับ เหมือนว่ายังไงไม่รู้ไม่ได้เจอเนี่ยมันก็ขัดใจยังไงไม่รู้นะ แต่ว่า อยากจะรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่เนี่ย แต่ในใจเนี่ย ก็ไม่อยากจะยุ่งกับเขากับเขา เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรที่แย่ หรือว่า รบกวนคนอื่นนะครับ แต่ถึงไม่ไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยผมขอตามกลับไปดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ไปเนี่ยผมคงนอนไม่หลับแน่ ผมจะต้องไปเจออีกรอบให้ได้นะครับ ผมจะไม่ยอมแพ้แค่นี้ เหมือนว่าผมจะเจอ เขากลับมาแล้วครับ เขาเดินกลับมาทำไมกันแน่ นู่นนะ กลับมาแล้ว เดี๋ยวลบทางให้เขาก่อน ทำไมถึงเดินกลับมากันเนี่ย เฮ้ยทำไมเองถึงเดินกลับมาวะ ไม่ตอบด้วย ตั้งแต่ที่ผมคุยกับร่างนี้เนี่ย ผมไม่เคยได้ยิน เขาเนี่ยตอบอะไรผมเลย งั้นเราตามไปดีกว่า ผมเนี่ยขัดใจมากถ้าไม่ได้ตามไปเนี่ย เหมือนว่า ถึงแม้จะอยู่ในร่างผ้าเนี่ยแต่ก็มองเห็นด้านนอกทุกอย่างนะครับ เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก ผ้าสีแบบนี้เนี่ย การที่เราจะมองด้านนอกเนี่ยมองยากมากเลยนะครับ คงจะเดินด้วยจิตวิญญาณ ไม่ได้เดินด้วยตาแน่ๆ ผมเอ้ยอะไรวะข้างหน้าขาวๆ เหมือนว่าผมจะเจอ เฮ้ยนี่มันอีกศพนี่วะ อะไรวะ มันเป็นอะไรกันแน่ นี่ผมเจออะไรกันเนี่ย ผมยังไม่เข้าไปใกล้ดีกว่านะ เดี๋ยวจะ โดนอีก สรุปแล้วเนี่ย ทั้งหมดนี้เนี่ยคืออะไร เขาคงจะมาหาอีกร่างหนึ่งแน่ เหมือนว่าเขาเนี่ยพยายามห่มตัวเองให้มิดนะครับ เขาพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยโดนห่มให้มิดที่สุด เป็นไรเนี่ย เขาจะนอนลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ย จะรอให้ เขาเนี่ยนอนลงไปก่อน แล้วก็จะ เข้าไปจับดูนะว่า คืออะไรไม่ก็ผมเนี่ยจะเปิด ผ้านั้นออกลองดู แต่ว่าอาจจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นไม่ได้ เพราะว่า มันจะ เป็นภาพที่ไม่ดีนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดีกว่า เอาละ ผมเนี่ยจะลอง เสี่ยงทายเข้าไปดูนะว่า ผมเนี่ยจะเป็นอะไรไหมถ้าเข้าไปจับสองร่างนี้ หลังจากนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่า จะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเปิดทีเดียวสอง สองร่างเลยนะ แต่ภาพเนี่ยอาจจะ ไม่รู้แล้วกัน อ้า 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 มันร้อน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าจะมีอาคมอะไรบางอย่าง มันร้อนมาก เป็นของที่ไม่น่าจะต้องไปแตะได้แน่ๆ แล้วมันคืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอสมานแผลผมก่อน มันร้อนนะครับ แต่ว่ามือเนี่ยไม่เกิดอาการแผลใดๆ มันรู้สึกว่าร้อนมาก ทั้งที่ไม่มีแผล เอาเป็นว่า ผม ขอ ยังไม่ไปยุ่งดีกว่านะ เพราะว่า เป็นวิชาที่แปลกมาก ผมคนนี้เนี่ย อยู่ป่ามาตั้งนานเนี่ยยังไม่เคยเจอวิชาแบบนี้ อาจจะเป็นวิชาโบราณอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ถูกนำมาเปิดเผย เพราะว่า ผมอยู่ป่ามานานเนี่ยผมก็ต้องรู้วิชาเยอะ แต่อันนี้เนี่ยเป็น สิ่งที่ไม่เคยเจอ เหมือนว่าสองร่างนี้เนี่ยจะกลับมานอนด้วยกัน ผมไม่รู้นะว่า พวกเขาเนี่ยเป็นตายไรดีมาจากไหน ผมจะลอง ค่อยๆ ค้นหาดูนะว่าจะมี วิธีไหน หรือว่า อะไร ที่สามารถให้ผมเนี่ย ได้เข้าไปจับหรือว่าเข้าไปเปิดผ้านี้ได้ มันน่าจะมีกลอะไรบางอย่างหรือว่าคาถาที่ซับซ้อน ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เป็นผ้าขาวกับผ้า ส้มนะครับ เป็นผ้าที่ว่าผ้ามงคลอย่างหนึ่งเลย ที่คนโบราณมาก่อนเนี่ยเขาใช้เอามาห่อร่าง นะครับ เอาเป็นว่า ต่อจากนี้เนี่ยผมขอ เวลานะครับในการค้นคว้าหรือว่าหาวิธีในการเปิดสองร่างนี้ให้ได้ก่อน ยังไง ก็ไว้เจอกันคราวหน้านะครับหลังจากที่ว่าผมเนี่ย สามารถได้ทำอะไรกับสองร่างนี้ได้แล้ว